แฟนเก่ามาเฟียตอนที่สามสิบ สุชาไม่คิดเลยว่ารมกฎ จะมีเมียแล้วจริงๆ ถ้าไม่รู้จักพ่อของเธอเธอคงไม่เชื่อแน่ๆตอนที่ลมกดพูดเรื่องนี้กับเธอเธอไม่คิดว่า เขาจะพูดจริงเธอคิดว่าเขาล้อเล่น หวังจะได้ใจเธอแต่เธอกับเขาคบกันเพื่อผลประโยชน์เท่านั้น ต่างคนต่างพอใจ แต่พอรู้อย่างนี้แล้ว เธอก็หงุดหงิด เหมือนของที่เป็นของเธออยู่แล้วกำลังถูกแย่งไปพ่อต้องจัดการเรื่องนี้ หนูกับลมกดสนิทกันคุณพ่อ สนิทกัน ก็แค่สนิท คุณพ่อคะนี่คุณพ่อเห็นคนอื่น ดีกว่าสุชาเหรอคะ ไม่ใช่หรอก เธอก็ไม่ได้ชอบลมกดอะไรมากมายไม่ใช่เหรอ คุณพ่อ แต่ลมกดเป็นของลูก ลูกยังพอใจเขาอยู่นะคุณพ่อ พอใจ แต่ตอนนี้ ผลประโยชน์ต้องมาก่อน แก คิดว่ายังไง แกคิดว่าลมกดรักแกเหรอ คุณพ่อ ต่อให้ไม่รักเขาก็พอใจลูก เรามีความรู้สึกดีๆต่อกัน แต่ไม่ใช่ความรักใช่ไหมล่ะ แกคิดดูดีๆนะ ตอนนี้ฉลามก็เหมือนหลาน ถ้าฉันพูดคำเดียว ไม่ว่าแกอยากได้อะไร อยากให้ช่วยอะไร ถ้าฉันเอ่ยปาก ลมกดต้องช่วยแน่ๆแกลองคิดดู ไม่แค่ลมกด ป่านเทพก็ด้วย คุณพ่อ ลำพังตัวแกก็เป็นผู้หญิง ก็ต้องพึ่งผู้ชายอยู่แล้ว คุณพ่อดูถูกหนูอีกแล้วนะคะ ฉันก็ไม่เคยดูผิดไม่ใช่เหรอ คุณพ่อ แกก็ไม่ได้ชอบลมกดอะไรมากมายแกจะคิดมากทำไม ทองเต็มรู้ว่าลูกสาวชอบลีโอ คุณพ่อ แกเลือกคนใหม่เถอะ ยังไงลมกดก็ไม่เหมาะกับแก ฉันมองออกว่ามันรักฉลาม หนูเลยอยากเห็นหน้ามันจริงๆได้เห็นแน่ ค่ะ หนูอยากจะเจอตัวมัน แกห้ามทำอะไรวู่วามเด็ดขาด ทองเต็มปามลูกสาวแต่เขาก็ไม่รู้และคิดไม่ถึงว่าไลวินกับไต้ฝุ่น จะพาฉลามและผาแก้ว ไปอยู่ที่คอนโด คอนโดนี้น่าจะเป็นของโปเช่ เขาโกรธมากแต่ทำอะไรไม่ได้เท่ากับฉลาม ไม่ได้อยู่ในความดูแลของเขา ความคิดนี้ต้องไม่ใช่ของไต้ฝุ่นแน่ๆอาจเป็นความคิดของไลวิน ถ้าไม่ติดไต้ฝุ่นแล้วก็เขาคงพาตัวฉลามกลับมาแล้ว ไต้ฝุ่นบอกเรื่องนี้กับทองเต็มด้วยตนเอง ไต้ฝุ่น ฉลาม อยู่ที่นี่แหละ ไม่ต้องกลัวอะไรทั้งนั้น แล้ว ไอ้ลมกดมันไม่ตามมาแน่นะ ฉันก็ไม่รู้หรอก เพราะไลวิน เขา เขา ช่างเถอะ มันเป็นปัญหาของฉันนี่ มันไม่ใช่ปัญหาของไลวิน แล้วก็ปอเช่ และอีกคนหนึ่งใครนะ ชาวี นั่นแหละ พวกเขาเป็นเพื่อนกัน ฉันไม่อยากให้พวกเขาติดใจกันเพราะฉันน่ะ แค่นี้ไลวินก็ช่วยฉันมากแล้ว ไต้ฝุ่น ขอบใจนะ ไม่เป็นไร ฉันเต็มใจช่วยอยู่แล้ว เมื่อก่อนนี้ ฉลามก็ช่วยฉันมาตั้งเยอะนี่ อืม ฉลามเองไม่อยากอยู่ใกล้ไต้ฝุ่นเพราะกลัวลมกดจะทำอะไรบ้าๆและทำร้ายไต้ฝุ่นด้วย ส่วนไลวินไม่ได้คิดแบบเดียวกับเขา หมอนี่ กังวลเรื่องทองเต็มมากกว่า มาเฟียเฒ่าคนนั้น ไม่น่าไว้ใจ ตัวเขาเองรู้สึกได้ ผาแก้วอยู่เป็นเพื่อนฉลามเพราะตอนนี้ไม่ต้องห่วงเพราะไต้ฝุ่นมีต้าอูคอยช่วยอยู่แล้ว ไลวินไม่ปล่อยให้ไต้ฝุ่นอยู่คนเดียว พอรู้ว่าผาแก้วถูกทำร้ายมันก็ไม่แน่หรอกว่าไต้ฝุ่นจะโดนไปด้วยถึงลมกดกับปานเทพ จะสนิทกับเขาแต่ใช่ว่าจะไม่ทำร้ายไต้ฝุ่น แต่ความซวยก็บังเกิดเมื่อลมกดรู้ว่าฉลามอยู่ที่ไหน ไม่จำเป็น ที่ไรวินหรือใครต้องบอกเขา เพราะเขาจะไม่ปล่อยให้เมียคลาดสายตา และเพราะเป็นแบบนั้นผาแก้วจึงเป็นบุคคลที่โชคร้ายถูกลูกน้องของลมกด ลากออกไปจากคอนโด ปล่อยนะปล่อยฉัน ปล่อย เออปล่อยก็ได้ พงพูดอย่างหัวเสีย เพราะผาแก้วฤทธิ์เยอะ ทำเอาเขาต้องเหนื่อยกว่าจะลากลงมาได้ ไปซะไปไหนก็ไป จะให้ฉันไปไหนพวกนายจะทำอะไรฉลาม ไม่มีใครทำอะไรฉลามหรอก ผาแก้วทำอะไรไม่ได้นอกจาก เดินวนไปวนมาอยู่ใต้คอนโด ยังไง ยังไงเขาก็จะไม่ทิ้งฉลามส่วนฉลามเอง ก็ถูกลมกดกอด ปล่อยนะฉันเจ็บ เจ็บแล้วไง ก็ฉันคิดถึงนี่ คิดถึงบ้าอะไรปล่อยเดี๋ยวนี้ ถ้าไม่ปล่อยแล้วก็ ก็อะไร ก็ก็เจ็บนะสิ ปล่อยก็ได้เจ็บมากเหรอให้ฉันตามหมอไหม ไม่ต้องมายุ่งแกทำอะไรผาแก้วหรือเปล่า เรียกแกเลยเหรอ ลมกดถึงกับเดือด เพราะผาแก้ว ฉลามถึงได้เรียกเขาแบบนี้ ฉลามฉลาดเพราะรู้ว่าลมกดโกรธมากแล้วต้องไปทำร้ายผาแก้วแน่ๆ เขาจับมือของลมกด แล้วเรียกลมกดว่าเฮีย ลมกด ได้แต่มองนิ่งๆปล่อย เฮีย เฮียกดอย่าทำอะไรผาแก้วเลยนะ ผาแก้วเป็นแค่เพื่อน ถ้าผาแก้วไม่อยู่กับฉันใครจะดูแลฉันล่ะ เจ้าคนพิการแบบนั้นจะมาดูแลเราได้ยังไง ผาแก้วไม่ได้พิการซะหน่อย ที่เจ็บตัวก็เพราะคนของเฮียไม่ใช่หรอ ลมกดรู้และเขาก็ไม่อยากขัดใจฉลามเขาเลยต้องยอม แต่ฉลามเองไม่ได้เชื่อทุกคำพูดของลมกด เพราะตอนนี้ยังไม่เห็นตัวของผาแก้ว พอสักพักเขาก็เห็นผาแก้วมากับปอเช่เขาถึงกับโล่งใจ นับว่ายังดี ที่ผาแก้วฉลาด ตามปอเช่มาที่นี่อย่างน้อยๆก็ขวางลมกดเอาไว้ได้ เขาไม่ได้ห่วงอะไรหรอกห่วงแต่ผาแก้วต่างหาก แต่ตอนนี้ไม่ว่าลมกดจะทำอะไร เขาก็ต้อง ไปตามน้ำไม่ว่าจะกอด จะจูบ อืมหมอนี่ไม่เคยอายแม้ต่อหน้าใคร เฮียกดไม่คิดว่าเฮียจะมาที่นี่ ฉันต้องมาอยู่แล้ว ก็ฉลามเป็นเมียฉันนี่ ครับเฮีย ผมก็แวะมาดูฉลาม เฮียคงไม่คิดนะครับว่าผม มาที่นี่เพราะ ฉันจะคิดอย่างนั้นทำไม ดีสิ ที่แกก็เป็นห่วงเมียฉัน เฮียอย่าเข้าใจผิดนะครับ ที่ฉลามมาอยู่ที่นี่ก็เพราะ ฉันรู้ ฉันก็ไม่ได้ว่าอะไร ฉลามอยากอยู่ที่ไหน ฉันก็ไม่ว่าอยู่แล้ว ใช่ไหมจ๊ะฉลาม ฉลามได้แต่พยักหน้า การกระทำสองสองคน ราวกับคู่รักที่รักกันมากก็ไม่ปาน ปอเช่เองก็แทบไม่เชื่อ สิ่งที่เขารับรู้มาจากไลวิน รวมถึงผาแก้วและไต้ฝุ่น มันไม่ได้เป็นอย่างนั้นเลย รวมถึงผาแก้วก็ออกอาการงงๆ ถ้าไม่เห็นกับตา ก็คงไม่เชื่อ ถ้าอย่างนั้นดีเลย อยู่ทานข้าวด้วยกันนะปอเช่ ครับเฮีย ถ้าอย่างนั้นผมสั่งอาหารมาจากโรงแรมดีกว่า ตามใจนายเถอะ ผาแก้วถึงกับเดินตามปอเช่ เดี๋ยวก่อนสิ มีอะไร คือ ฉัน จะไปด้วยกันเหรอ ได้สิ ก็ต้องไปอยู่แล้ว แต่ว่าฉันไม่ได้โกหกนะ เรื่องคุณลมกด ที่มาที่นี่ เขา เอาล่ะ ฉันไม่ว่าอะไรหรอก ผาแก้วอาจกังวลมากไป คือไม่ได้กังวลนะคือ อย่าพูดอะไรอีกเลย แค่นี้ เฮียกดก็รอแย่แล้วรีบไปกันเถอะ ก็ได้ สีหน้าของปอเช่ดูเหมือนจะรำคาญทำให้ผาแก้วไม่พูดอะไรต่อ เดิมทีเขาก็ปะทะคารมกันบ่อยครั้ง ปอเช่ก็อาจไม่ชอบหน้าเขาเหมือนกัน แต่จะให้ทำไงได้เพราะตอนนี้มีแต่ปอเช่คนเดียวเท่านั้นแหละ ที่ช่วยเขากับฉลามได้ สถานการณ์ตอนนี้ทำเขาก็ไปไม่เป็นเหมือนกัน เมื่อฉลามก็ดูท่าจะรักลมกด ให้ตายสิ แล้วเขาจะเอาไงต่อ คนที่ตกที่นั่งลำบาก ก็คือเขา แม้ต่อตอนนี้ คำพูดก็ไม่น่าเชื่อถือแล้ว ดูอย่างปอเช่สิ เดินแทบไม่รอเขา ขึ้นรถ ปิดประตูยังไม่ทันสุดด้วยซ้ำ ไม่รู้ทำไม เขาต้องรีบขนาดนี้ ขับช้าๆหน่อยได้ไหม ได้ ช้าก็ได้ ปอเช่ลดความเร็วนิดนึง แต่มันไม่ได้ทำให้ผาแก้วรู้สึกดีเลย ผาแก้วก็แปลกใจ ทำไมเบอร์เช่ ต้อง ต้องไปสั่งอาหารที่โรงแรมเอง ไม่จำเป็นนี่ว่าฉันต้องสั่งลูกน้องให้ทำแทนทุกเรื่อง บางเรื่องฉันทำเองได้ฉันก็ทำ คือฉันไม่ได้ว่าอะไร ฉันแค่สงสัย สงสัย ถ้าไม่อยากมาและตามมาทำไม ก็ ก็ฉันแค่ถามดูเฉยๆ แค่ถามดูจะเป็นอะไรเล่า ผาแก้วก็โกรธเป็นเหมือนกันนะ เขาก็อุตส่าห์อดทนมาตั้งนาน ปอเช่จะพูดดีกับเขาบ้าง มันจะตายหรือไง ฉันก็แค่บอก ดี ถ้างั้นก็จอดเลยจอดเลย ฉันจะลงตรงนี้แหละ จะไม่ไปไหนด้วยแล้ว ได้ ดีเลย ฉันเองอ่ะ ก็ไม่อยากช้า แถมรำคาญอีก ปอเช่จอดแล้วให้ผาแก้วลงไป เขาทิ้งให้ผาแก้วอยู่ตรงนั้นโดยไม่สนใจ พอสักพักก็วนรถกลับมาดู แต่ไม่เจอกับผาแก้วแล้ว ปอเช่ถึงกับร้อนใจ พยายามโทรหาผาแก้ว แต่ผาแก้วก็ไม่รับสาย ส่วนผาแก้วที่อยู่ในรถกับลีโอ มองโทรศัพท์ตัวเองที่อยู่ในมือเขา คือ ให้ฉันรับโทรศัพท์เถอะนะ ทำไม คิดจะให้ไอ้ปอเช่มันช่วยเหรอ เปล่า แต่ถ้าฉันไม่รับ เขาต้อง เป็นห่วงแน่ แล้วเป็นอะไรกับมัน อ่อยมันอย่างนั้นเหรอ เปล่านะ ฉันไม่ได้อ่อย ก็เห็นกันอยู่เนี่ย มันไม่เหมือนกันหรอกนะ กับคนที่ดีแล้วทำให้คนอื่นรัก กับคนที่เอาตัวเข้าแลก เพื่อให้คนอื่นรักเนี่ย ฉันไม่ได้ทำอย่างนั้นซะหน่อย ไม่ได้ทำ <laughs> อย่าคิดว่าฉันมองไม่ออก ทุเรศจริงๆ เป็นความคิดที่ทุเรศมาก พาแก้วได้แต่คิดในใจ ไม่รู้อะไรมันจะซวยปานนี้ ทำไมเขาต้องมาเจอลีโอด้วย เมื่อไม่ชอบหน้ากัน จะบังคับให้เขาขึ้นรถมาทำไม พาแก้วได้แต่นั่งเงียบ แล้วเขาก็ตกเป็นเครื่องมือของลีโอ เมื่อลีโอพาเขา มาหาไต้ฝุ่น ขอบคุณคุณลีโอมากนะครับ ถ้าผาแก้วไม่เจอคุณลีโอคงแย่ แกไปทำอะไรอยู่ตรงนั้น ลีโอแย่งตอบซะก่อน ผาแก้วเลยพูดไม่ออก เออ มันจริงนั่นแหละ ลีโอพูดถูกว่าเขาถูกปอเช่ทิ้งกลางทาง หมอนี่พูดราวกับตาเห็น เหมือนตามกันมา แล้วลีโอก็ฉวยโอกาสนี้ชวนไต้ฝุ่นไปทานอาหารด้วยกัน ไต้ฝุ่นตอบตกลง ทำให้ผาแก้วรู้สึกเป็นห่วง แต่คงไม่มีอะไรหรอก ลีโอ รักไต้ฝุ่นจะตายคงไม่ทำอะไรคนที่ตัวเองรัก แต่ตัวเขาเนี่ย อาจจะมีภัยมาถึงตัว ไต้ฝุ่นถ้าอย่างนั้นฉันกลับห้องดีกว่า จะกลับห้องเหรอ ถ้าอย่างนั้น ฉันจะให้ต้าอู่ไปส่ง เออก็ได้ ผาแก้วยิ้มยิ้ม เขาออกไปก่อนที่ไต้ฝุ่นจะไปกับลีโอซะอีก ไต้ฝุ่นในรักเพื่อนจัง ให้คนตามไปดูแลผาแก้วด้วย ก็ผาแก้วนะ อยู่คนเดียวนี่ครับ แล้วนี่ก็ยังเจ็บอยู่ด้วยอ่ะ ไต้ฝุ่นเป็นห่วงนะครับ แต่ว่าเราจะไปทานที่ไหนกันดีครับ ผมจะได้บอกให้ไลวิน ตามไปได้ถูก อะไรนะนี่จะให้ไลวินไปด้วยเหรอ อ้าวไม่ได้เหรอครับ เออได้สิ ลีโอไม่รู้จะพูดยังไงเขาไม่ได้อยากให้ มันไปด้วยแต่ก็ขัดไม่ได้อยู่ดี รู้ถึงรู้ ว่าน้องมีแฟนอยู่แล้วแต่เขาเลือก ที่จะสู้ สู้ทั้งๆที่รู้ว่าไม่มีทางชนะ แต่ความจริงใจของเขาสักวันหนึ่ง ไต้ฝุ่นคงเห็น เขาต้องทานอาหารร่วมกับไลวิน นายนี่เก่งดีเนาะ ชวนไต้ฝุ่น มากินอาหารได้ด้วย ชวนแฟนคนอื่นมาแบบนี้ บ่อยๆมันก็ไม่ดีหรอกนะ ฉันรู้แต่ฉันไม่ได้ทำอะไรผิดใช่ไหมไต้ฝุ่น เออเออใช่ ไลวิน ก็อย่าคิดมากเลยนะคุณลีโอเขาก็แค่ชวนมาทานอาหารเอง ไต้ฝุ่นจับมือของไลวินเบาๆ เป็นเชิงห้าม เพราะไม่อยากให้มีเรื่อง เขารู้แหละ ต่อให้มีเรื่องกันไลวิน แล้วลีโอก็คงไม่ยอมเหมือนกัน ไต้ฝุ่นโล่งใจ เมื่อไม่เกิดสงครามกลางโต๊ะอาหารก็พอ หลังจากทานอาหารเสร็จ ไลวินก็ดึงมือเขา ขึ้นรถทันที โดยที่ไม่ทันได้ล่ำลาลีโอ ทำอะไรเนี่ยน่าเกลียดน่าเกลียดอะไร ก็หมอนั่นนะต้องจะแย่งแฟนคนอื่น มานี่เลย ไลวินดึงน้องเข้ามาประชิดตัวแล้วกัดที่ต้นคอ ไต้ฝุ่นเองถึงกับร้องเจ็บนะ เจ็บสิดี ทำอย่างนี้ได้ยังไงอ่ะ แล้วมันเป็นรอยอย่างนี้คนอื่นเห็นเข้าฉันอายเขานะ จะได้รู้ไงว่ามีเจ้าของแล้ว คนอื่นเขาก็รู้แล้วป่ะ แล้วเป็นหมาหรือไงกัดอยู่นั่นแหละ ถ้าไม่หยุด ก็จะกัดอยู่อย่างนี้แหละ แล้วฉันไม่ทำอะไรเล่า ก็อย่าทำน่ารักให้คนอื่นเห็นสิ แค่ฉันคนเดียวไม่พอหรือไง หึ อุตส่าห์อดใจไม่ทำอะไรแล้วนะ อย่าให้ต้องเหลืออด ใครกันแน่ที่ต้องเหลืออด ฉันน่ะ ต่างหากเล่า ฉันทำอะไร ก็เย็นชาชะมัดจะหวานเหมือนคู่อื่นหรือเหมือนเมื่อก่อนไม่ได้หรือไง แล้วเหมือนเมื่อก่อนเรายังเด็ก ตอนนี้เราโตแล้ว โตแล้วแล้วไงเล่า มันก็ทำได้เหมือนกันนะ จูบทำไม่ได้หรอทำไมต้องกัดด้วย อยากให้จูบ ก็เออ ไต้ฝุ่นพูดไปไม่ทันคิด ก็ถูกไลวินจูบเลย คราวนี้ไม่จูบเปล่า น้องยังถูกดึงเสื้อลง แล้วกัดที่หน้าอก โอ๊ยเจ็บนะไลวิน ไลวินเงยหน้า ก่อนจะยิ้มเล็กน้อย แต่ฉันชอบ โรคจิต ต่อให้ไต้ฝุ่นจะว่าเขาแรงกว่านี้ไลวินก็ไม่โกรธ เขาดึงน้องเข้ามากอด ก่อนที่จะดึงเสื้อขึ้น เขาทำทุกอย่างเพื่อให้น้องรู้ว่าเขารัก รักมาก และจะไม่ยอมเสียน้องไปอีก